ตัวคนไทย ตอนนี้ก็ปรากฏว่าประสบความสำเร็จนะฮะมีการปล่อยตัวคนไทยกลับมาแล้ว3ล็อตรวมแล้ว17คน ยังเหลืออีกอย่างน้อย15คนฮะที่ยังคงถูกจับเป็นตัวประกันนะครับการปล่อยตัวประกันครั้งนี้นะครับเกิดจากฝั่งสหภาพยุโรปโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกานำเสบียงอาหารไปแลก กับทางกลุ่มฮามาสแลกกับการหยุดยิง และแลกเปลี่ยนตัวประกันนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศแน่นอนฮะเกี่ยวข้องกับคนไทยที่ถูกจับกุมในประเทศอิสราเอล ความขัดแย้งกรณีของปาเลสไตน์ปรากฏว่าชักลุกลามสามนักศึกษา นะครับ ปาเลสไตน์ถูกยิงในสหรัฐอเมริกานะครับ ร้องสอบอาชญากรรมความเกลียดชัง นักศึกษาชาวปาเลสไตน์3คนฮะที่เข้าเรียนยังมหาวิทยาลัยของสหรัฐอเมริกา ถูกยิงได้รับบาดเจ็บนะครับในรัฐเวอร์มอนต์ เมื่อ 26 พฤศจิกายนที่ผ่านมาระหว่างเฝ้ารอดูอาการของเด็กๆด้วยความกังวลทางครอบครัวเรียกร้องให้เจ้าที่อเมริกันสืบสวนเหตุการณ์ที่ ใช้ฐานะอาชญากรรมสงครามความเกลียดชัง ท่ามกลางความเกลียดชังระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสนะครับ เย้ยมาตรการคว่ำบาตรแฉสวิต เซอร์แลนด์นะครับ อาศัยช่องโหว่นำเข้าทองคำเกือบทั้งหมด จากรัสเซีย สวิตเซอร์แลนด์นำเข้าทองคำจากรัสเซียกว่า14 ตันเมื่อเดือนที่แล้ว เพื่อนำไปแปรรูปอาศัยช่องโหว่ที่ทองคำเหล่านี้สามารถขนส่งผ่านประเทศที่3จึงไม่เป็นการละเมิดมาตรการคว่ำบาตรของตะวันตกแต่อย่างใด ตามรายงานของ RT News อ้างถึงข้อมูลคณะ มนตรีแห่งสมาพันธ์สวิตเซอร์แลนด์ที่มีการเปิดเผย ในขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ จีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้เห็นพ้องร่วมมือ ปูทางนะครับสุดยอดไตรภาคี เจ้าที่ระดับสูงของจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้นะครับเห็นชอบ ที่จะฟื้นฟูความร่วมมือระหว่างกัน และเตรียมจัดการประชุมสุดยอดผู้นำไตรภาคีอีกครั้ง ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งสัญญาณการผ่อนคลายความตึงเครียดระหว่าง3ชาติเพื่อนบ้าน ในส่วนเอเชียตะวันออกนะครับในขณะที่สาวอินเดีย ชกผัวดับคามือนะครับแค้นไม่พาไปฉลองวันเกิดที่ดูไบ ตำรวจอินเดียทำการจับกุมหญิงวัย 36 ปีซึ่งชกสามีของตนเอง เสียชีวิต เหตุเพราะไม่พอใจที่ฝ่ายชายไม่พาไปฉลองวันเกิดที่ดูไบ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่รัฐวันวาดีเมืองปูเน รัฐมหาราษณะนะครับในช่วงบ่ายของวันศุกร์ที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมาผู้ต้องหาคือนางเรนูกานะครับได้ลงมือทำร้ายสามีวัย 38 ปีซึ่งเป็นอาชีพ นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์และโกรธสามีไม่ตอบสนองความต้องการของเธอในหลายๆเรื่อง รวมทั้งไม่พาเธอไปฉลองที่ดูไบ ตำรวจได้ทำการควบคุมภรรยาหมัดหนักคนนี้เอาไว้นะครับส่วนสาเหตุการตายของ นิกรินยังอยู่ระหว่างการสอบสวนเนื่องจากเจ้าที่ต้องสืบให้แน่ชัดว่าเรนุกาใช้กำปั้น รุ่นๆนะครับต่อยสามีหรือว่านำสิ่งของอื่นใด มาทำร้ายร่างกายด้วยหรือไม่ในขณะที่รอดวุดวิดฮะ เรือบรรทุกน้ำมันของกลุ่มนิรนาม ยึด ปลอดภัยแล้วหลังได้รับความช่วยเหลือจากเรือรบสหรัฐอเมริกา เรือรบลำหนึ่งของสหรัฐอเมริกาตอบสนองต่อสัญญาณแจ้งเหตุร้ายจากเรือบรรทุกน้ำมันทางพาณิชย์ลำหนึ่งในอ่าว เอเดนนะครับซึ่งถูกยึดโดยกลุ่มติดอาวุธไม่ทราบฝ่ายและเวลานี้ปลอดภัยแล้ว จากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่สหรัฐอเมริกา บริษัทผู้เป็นเจ้าของได้เปิดเผยว่าเรือบรรทุกน้ำมันลำหนึ่งนะครับ มีชื่อว่าเซ็นทรัลพาร์ค ซึ่งกำลังบรรทุก เกรด กรดฟอ ซึ่งบรรทุกกรดฟอริกอย่างไรก็ตามเจ้าที่สหรัฐอเมริกาไม่ได้ระบุว่ากลุ่มไหนอยู่เบื้องหลังการโจมตีในครั้งนี้ ในขณะที่มาเลเซียออกประกาศเตือนเสิร์ฟ กาแฟผิดกฎหมายมีสิทธิ์จำคุก2 ปี บริษัทสาธารณสุขของมาเลเซียแสดงความกังวลเกี่ยวกับเทรนด์ใหม่ในมาเลเซียเกี่ยวกับการดื่มกาแฟหรือดื่มถ่านร้อนๆแดงลงไปในกาแฟชี้เป็นอันตรายต่อสุขภาพ และมีความผิดภายใต้กฎหมายด้านโภชนาการซึ่งโทษสูงสุด คือจำคุก2 ปี สำนักข่าวเบอร์นามากระทรวงสาธารณสุขมาเลเซียได้รายงานถึงการกระจ่างว่าแนวทางการชงกาแฟเช่นนี้แท้ที่จริงแล้วมีความผิดตามกฎหมายภายใต้อาหาร นะครับปี 1985 และบรรดาผู้ประกอบการร้านอาหารอาจจะถูกลงโทษจากการเสิร์ฟกาแฟนะฮะแปลกๆแบบนี้ฮะเอาถ่านไม่ให้กินกัน ในขณะที่ศาลฝรั่งเศส ไต่สวน6คดีรวดนะวัยรุ่นเอี่ยวฆ่าตัดหัวครูโชว์ภาพหมิ่นศาสนาอิสลาม ศาลฝรั่งเศสเปิดการไต่สวนคดีเด็กวัยรุ่น 6 คนถูกครหาว่ามีส่วนผูกพันเกี่ยวกับฆ่า ตัดศีรษะครูสอนวิชาประวัติศาสตร์ ชาวฝรั่งเศสโดยนักรบอิสลามิสเมื่อปี 2020 ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งคดีสะเทือนขวัญ สำหรับสังคมน้ำหอมนะครับที่เชิดชูค่านิยมแบบ ศิวิไลในขณะที่เมืองเบียร์แฉสหรัฐอเมริการวมหัวนะครับกับเยอรมันทีวางแผนแพ็กเกจอาวุธบีบเซเลนสกี้ ต้องการเจรจาสันติภาพกับปูตินนะครับโดนโจมตีสนามบินรัสเซียปิดชั่วคราวในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าสื่อบริลนะครับของเยอรมันอ้างว่ารัฐบาลของนายกรัฐมนตรี โอลาฟ ซอลนะครับกำลังวางแผน เชิงยุทธศาสตร์ร่วมกับสหรัฐอเมริกาเพื่อผลักดันให้ยูเครนต้องยอมเปิดการเจรจากับรัสเซียทั้งด้านอธิปไตยและพรมแดน หลังเยอรมนีพังงาดเป็นผู้บริจาครายใหญ่แทนสหรัฐอเมริกาแต่แพ็กเกจช่วยเหลือเมืองเบียร์ ให้ยูเครนเป็นแค่น้ำเชื้อ เป้าหมายเพื่อผลักดันให้ประธานาธิบดีโวโลโดมีร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครนไปสู่การเจรจาสันติภาพ กับวลาดิเมียร์ปูตินถึงแม้จะไม่เต็มใจขณะเดียวกัน สนามบินในรัสเซีย2แห่งในภูมิภาคมอสโกปิดชั่วคราวนะครับหลังโดน โจมตีนะครับ ในขณะที่คนไทยนะครับ อีกจำนวน3คนได้รับการปล่อยตัวเป็นชุดที่3นะครับกระทรวงการต่างประเทศได้รับแจ้งจากสถานทูตกรุงเทลอาวีฟนะครับ คนไทยชุดที่3ได้รับการปล่อยตัวอีก3รายขณะที่ตัวประกันไทยอีก15รายรัฐบาลยืนยันจะให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตามที่กระทรวงการต่างประเทศได้ชี้แจงข่าวเกี่ยวกับการปล่อยตัวคนไทย2ชุดแรกจำนวน14รายนั้นนะครับต่อมาเมื่อ26พฤศจิกายนตามเวลาของอิสราเอลกระทรวงการต่างประเทศ รับแจ้งจากสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟว่ามีคนไทย3คนได้รับการปล่อยตัวเพิ่มเติมนะครับได้แก่วิชัยเต็มทองสุรินทร์เกสูงเนินนายพรสวรรค์ปิณกาโลนะครับในขณะที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศปรินนะครับปรี ก็จะเดินทางไปยังอิสราเอลนะครับเพื่อไปเยี่ยมและรับพี่น้องคนไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกันและก็ได้ปล่อยมาทั้งหมด3ชุดรวมทั้งหมด17คนกลับประเทศไทย โดยจะเดินทางถึงไทยในวันที่30พฤศจิกายนเวลา 12:05 น.นะครับนอกจากนี้ก็จะไปเยี่ยมคนเจ็บที่รักษาตัวในโรงพยาบาลของอิสราเอลรวมถึงการ หารือพบผู้แทนกาชาดระหว่างประเทศนะครับรวมถึงผู้แทนชุมชนไทยแรงงานไทยในอิสราเอล รวมถึงการเยี่ยมเอกอัครราชทูตนะครับกรุงเทลอาวีฟและให้กำลังใจเจ้าที่เอกอัครราชทูตตลอดจนเจ้าที่หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องที่ดูแลเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนไทยในช่วงเวลานี้ สงครามในยูเครน ตอนนี้ ฝั่งสหภาพยุโรปคงเห็นชัดเจนนะครับว่าพ่ายแพ้อย่างราบคาบ สหรัฐอเมริกาเยอรมนีกำลังบีบให้เซเลนสกี้เข้าสู่การเจรจากับวลาดิเมียร์ปูตินเพื่อยุติสงครามทั้งหมดเพราะถ้าสงครามยืดเยื้อเท่าไหร่ ผู้ที่ได้รับผลกระทบกลับกลายเป็นฝั่งสหภาพยุโรป 22 ประเทศได้รับผลกระทบทางตรงและทางอ้อมทำให้สภาวะเศรษฐกิจนั้นตกลงทำให้สหรัฐอเมริกาและเยอรมนีจำเป็นจะต้อง เจรจานะครับโดยให้ยูเครนผลักยูเครนเข้าสู่การเจรจา ยุติสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย สงครามจนถึงขณะนี้ฝั่งสหภาพยุโรปพ่ายแพ้สงครามให้กับฝั่งรัสเซียพยายามทำทุกอย่างเพื่อทำการเจรจา แต่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยฮะต้องยอมรับว่าตอนนี้รัฐบาลได้มาแก้ไขปัญหาที่เขาได้ก่อไว้โดยเฉพาะเศรษฐาทวีสินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับต้องไปทำการเจรจากาตาร์อิหร่านแล้วก็อียิปต์นะครับเพื่อที่จะขอให้มีการปล่อยตัวคนไทยตอนนี้ก็ปรากฏว่าประสบความสำเร็จนะฮะมีการปล่อยตัวคนไทยกลับมาแล้ว3ล็อตรวมแล้ว17คน ยังเหลืออีกอย่างน้อย15คนฮะที่ยังคงถูกจับเป็นตัวประกันนะครับการปล่อยตัวประกันครั้งนี้นะครับเกิดจากฝั่งสหภาพยุโรปโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกานำเสบียงอาหารไปแลก กับทางกลุ่มฮามาสแลกกับการหยุดยิง และแลกเปลี่ยนตัวประกันนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมือง ด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นไปราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน